ไรแดงเริ่มระบาดอีกแล้วนะครับ <laughs> พอดีผมมาเดินส่องไฟดูนะครับ ที่สวนก็เริ่มเห็นนะครับ ใบนี้ค่อนข้างอาการหนัก มองดูชัดๆจะเห็นตัวไรแดงเดินเต็มทั้งใบเลยนะครับผม เต็มทั้งใบเลย ถ้าใช้ไฟส่องจะเห็นชัด แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวัน เป็นช่วงใบทุเรียนที่กำลังสะสมอาหาร ใบดำ มันวาว ใบแก่ มองเผินๆ เหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้ามาส่องไฟจะเห็น แล้วก็ถ้าไม่ระบาดมากก็จะเห็นใบละตัว สองตัวนะครับ เหมือนในคลิปนะครับ แล้วก็ดูเนี่ยวิธีการผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ คลิปนั้นค่อนข้างที่จะอธิบายละเอียด บางคนจะใช้เคาะโทรศัพท์หรือแว่นขยายดูก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งหมด ก็อยากให้เฝ้าระวังนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่อง แล้วก็ถ้ามีปัญหานะครับ ก็รีบจัดยาที่ร้านนะครับ แล้วก็เอามาฉีดพ่น เพราะว่าถ้าใบนี้ใบสะสมอาหารเสีย ก็มีผลต่อดอกที่เราสะสมไว้ที่เรากำลังทำดอกช่วงนี้นะครับ